คุณรู้หรือไม่ว่า ราชวงศ์ที่มีกษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยามากที่สุด เช่นราชวงศ์สุพรรณภูมินั้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้เป็นใคร วันนี้ Museum Zoom In จะพาทุกท่านข้ามผ่านกาลเวลาสู่เรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ในสมัยที่สุพรรณภูมิยังคงดำรงความเป็นเมืองอิสระแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ขุนหลวงพะงั่วผู้ปกครองเมืองได้รับการจดจำในฐานะผู้นำที่เฉลียวฉลาดและเปี่ยมด้วยความกล้าหาญ ครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาต้องการแม่ทัพผู้ห้าวหาญเพื่อช่วยเหลือพระราเมศวรในการทำศึกกับอาณาจักรขอม ขุนหลวงพะงั่วได้ก้าวขึ้นมานำทัพมุ่งหน้าสู่สมรภูมิด้วยความเด็ดเดี่ยวและความสามารถทางการศึก พระองค์นำชัยชนะกลับมาอย่างงดงาม พร้อมทั้งกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากกลับสู่กรุงศรีอยุธยา เรื่องราวแห่งวีรกรรมของพระองค์ยังคงได้รับการเล่าขานและจารึกใน พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต สืบมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง สวรรคตในพุทธศักราช 1912 พระราชโอรสของพระองค์คือ สมเด็จพระราเมศวรได้ขึ้นครองราชย์ แต่ด้วยระยะเวลาเพียงไม่นาน ขุนหลวงพะงั่วจากสุพรรณภูมิเสด็จขึ้นสืบราชสมบัติแทน และกลายเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สามแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระองค์ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในฐานะนักการทัพผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยการนำกองทัพพิชิตหัวเมืองทางภาคเหนือ อาณาเขตของกรุงศรีอยุธยาจึงแผ่ขยายครอบคลุมถึงเมืองสุโขทัย เมืองชากังราว และเมืองพิษณุโลก ความสำเร็จเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และความกล้าหาญของพระองค์ที่ได้วางรากฐานความมั่นคงให้แก่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาอย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ขุนหลวงพะงั่วไม่เพียงทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังทรงเป็นผู้อุทิศตนในพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาอันแรงกล้า พระองค์ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยภายในห้องกรุตรงกลางมหาธาตุเจดีย์ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้สร้างวัดลังการาม เพื่อเป็นที่พำนักของพระสงฆ์และส่งเสริมกิจการศาสนา ในด้านการต่างประเทศ พระองค์ทรงส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน นำพากรุงศรีอยุธยาเข้าสู่เส้นทางการค้าสำคัญกับดินแดนมหาอำนาจ ส่งผลให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง และขยายความสัมพันธ์กับนานาชาติได้อย่างมั่นคง แต่กระนั้น ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จยกทัพไปตีเมืองชากังราว ได้ทรงประชวรหนัก และทรงเสด็จสวรรคตระหว่างทางกลับกรุงศรีอยุธยา ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวแห่งความยิ่งใหญ่ที่ยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ตราบเท่าทุกวันนี้ จากพลังแห่งศรัทธา สู่สายสัมพันธ์ทางการค้า ขุนหลวงพะงั่วทรงวางรากฐานความยิ่งใหญ่ให้แก่กรุงศรีอยุธยา ทั้งด้านการปกครอง ศาสนา เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อันเป็นมรดกที่ส่งต่อความเจริญสืบมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือขุนหลวงพะงั่ว ผู้ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลาร่วมสองทศวรรษ ทรงเป็นผู้นำ ผู้สร้างมรดกอันทรงคุณค่า ฝากไว้ให้ชนรุ่นหลังอย่างมั่นคง หากท่านต้องการสัมผัสประวัติศาสตร์นี้อย่างใกล้ชิด เชิญพบกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรี และอาคารประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรี แล้วพบกันใหม่ใน Museum Zoom In ครั้งต่อไป ที่จะพาคุณซูมลึกเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าอีกครั้ง